สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่หลายๆคนนะคะ ที่เมื่อวานมีโชคมีลาภกับ ศูนย์เก้า แล้วก็ สองเจ็ด ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วก็ได้วิ่งสองรูดสองกันไปก็เฮกันไปนะจ๊ะอ่ะมาดูกันว่าวันนี้ทั้งเจ็ดวันจะต้องซื้อเลขอะไร เมื่อเช้าไปทำบุญปล่อยปลามานะคะจำนวน เจ็ดสิบสี่ ตัวแล้วก็หอยขมหนึ่งตะกร้า เอาบุญมาฝากทุกคนใครที่ฝากแก้วทำบุญอย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วย เราจะรวยเราจะเฮงไปด้วยกันค่ะ มาดูว่าทั้งเจ็ดวันวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรบ้างวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขที่คุณชอบชอบเลขไหน ซื้อเลขนั้นไม่ต้องคิดเยอะ ซื้อเลขที่คุณชอบนะคะ วันจันทร์ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวย ความปังปุริเย่กับคุณค่ะ วันอังคารให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนย้ำนะคะ เลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนค่ะ วันพุธ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเบอร์มือถือสองตัวท้ายสามตัวท้ายซื้อได้เลยค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ ในวันนี้วันพฤหัสลองซื้อเลขรหัส เอ ที เอ็ม ซื้อผลรวมเลขรหัส เอ ที เอ็ม คือเอาเลข เอ ที เอ็ม มาบวกรวมกันแล้วซื้อก็ได้ หรือจะตัดเล่นสองตัวท้ายก็ได้ค่ะ ส่วนวันศุกร์เหมือนหมอแก้วในวันนี้นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญ ถ้าเป็นแก้วแก้วจะซื้อเลขปล่อยปลานะจ๊ะ ที่เมื่อกี้บอกไปต้นคลิป แล้วก็วันศุกร์วันสุดท้ายนะคะ ให้ซื้อเลขค่าใช้จ่ายมีรายจ่ายกี่บาทลองซื้อดูนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วยขอให้ทุกคนที่กดแชร์กดแบ่งปัน มีโชคค่ะ บ๊ายบายค่ะ